สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน คลิปนี้ยายจาไมก้า พาม่วนเด้อจ้าเด้อ นี่ก็สิตาทอง สิเฮ็ดหยังล่ะตาทอง
สวัสดีครับ มาหว่านข้าวแล้วพี่น้อง
ตาทองมาหว่านข้าวเด้อจ้าเด้อ นี่ ข้าวเขาสิหว่านหมดละพี่น้อง เห็นบ่เขาหว่านล่ะ หว่านแล้ว หว่านทุกคนแล้ว หว่านไว้ถ้าให้เพิ่นมาปั่นให้เนาะจ้าเนาะ ตาทอง นายายเฮ็ดนาเซาเพิ่นนั่นแหละจ้า 4 ไร่เลยที่ยายเฮ็ด เคยเฮ็ดซุปีแหละจ้า โอ้ย ตาทองลุยอยู่นั่นคนเดียว มื้อนี้บรรยากาศดีเนาะพี่น้องเนาะนี่ ไม่ร้อน เพิ่นแล้งให้หมู่เพิ่นหว่านข้าวหว่านน้ำเนาะจ้าเนาะนี่ ถ้าพี่เพิ่นก็หว่านไว้ เพิ่นบ่ทันได้มาปั่นเนาะจ้าเนาะ เพิ่นเป่าเอา แต่ตาทองนั้นบ่ได้เป่า ตาทองหว่านมือเด้อจ้าเด้อ พู้น จักหน่อยจ้า จักหน่อยตาทองก็สิหว่านมาฮอดพี้ ตาทองหว่านมือ ตัวนี้เพิ่นปั่น ตัวนี้เพิ่นว่า อันนี้เพิ่นเป่าเอาไว้ เพิ่นก็สิถ่ารถเพิ่นมาปั่นเนาะจ้าเนาะ ยายเบิ่งบรรยากาศ เฮ็ดนา เฮ็ดนา สมัยนี้เฮ็ดง่ายง่ายเนาะพี่น้อง <laughs> หว่านเอา แต่สมัยพ่อสมัยแม่เพิ่นพาดำ ดำกันจนว่าหน้าดำหน้าแดงเนาะจ้ะเนาะ <laughs> เฮ็ดนาง่ายเนาะเฒ่าเนาะ เฮ็ดนาง่ายเนาะ หว่านเอา <laughs> เฮ็ดนาคนเดียวก็แล้ว <laughs> เออ นี่ตาทองละคุ้มเฮ็ด อันนี้คุ้มหว่านเด้อจ้าเด้อ หว่านคนเดียว หว่านหลายคนแล้วมันหลงแล้ววะ ทีนี้เป็นเวิ้งอยู่หม่องแน่เนาะเฒ่าเนาะ หว่านไว้แล้วก็เพิ่นก็สิมาปั่นเนาะเฒ่าเนาะ เออ เจ้าของเพิ่นสิมา อันนี้ เจ้าของรถไถเพิ่นสิมาปั่น รถไถก็จ้างเพิ่นเนาะจ้าเนาะ ไปเอาหยังเฒ่านั่น หว่านหมดแล้วก็ไปเป็นหนาเป็นหนาเนาะจ้ะเนาะ เขากำลังลุยกัน เสียงรถไถกุ้มถีบกุ้มกันหน้าเลย เดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย แต่ก่อนนี่นะ มีแต่รถไถน้อยเฮ็ดดำไปเรื่อยๆ ตาทองหว่าน ย่างไป ไปหว่านเป็นหนามาอีก พี่น้อง หว่านเป็นหนาๆ จะมันสิจำได้ หว่านคนเดียวจำได้ดี นี่พี่น้อง หม่องนี้เพิ่นก็หว่านมาแล้ว นี่ ข้างนายายเขาก็หว่านมาแล้วนี่ พี่ นี่ ถึงเขาหว่านหมดเลย หว่านหมดแล้ว เหลือแต่ของตาทอง ตาทองก็เอาข้าวมาหว่านอีก ไม่หยังเฒ่า ติ อ๋อ เห็นบ่พี่น้อง นี่จ้า นี่หว่านจังซี่เลยจ้า นี่ นี่ อีสานบ้านเฮา หว่านไปเรื่อยๆ เนาะจ้าเนาะ นี่เห็นบ่พี่น้อง นี่ ฮะ พู้น รถปั่นขี้ดินไงตูนกุดๆ เลยพี่น้อง พี่นา 4 ไร่ฮอดพุ้นเด้อจ้า ฮอดหนทางแคม <laughs> นี่ฮูเดียวมาเด้อจ้าเด้อนี่ ที่ยายเฮ็ด นี่ หว่านแล้วเพิ่นก็ปั่น เพิ่นเป่า เพิ่นเอาเครื่องเป่าเอา แล้วเพิ่นมาปั่นเด้อจ้าเด้อ เจ้าหนึ่งต่างหากเลยนะ ปั่นแล้วเพิ่นก็มาปั่นให้ยายเนาะ นี่พี่น้อง อีสานบ้านนาก็ทำนาอย่างนี้แหละ จักหน่อยก็เขียวชอุ่ม <laughs> เฮ้ย เฒ่า <laughs> หว่านข้าวว่าซั่นดอก จักหน่อยก็เขียวชอุ่ม อีสานเขียวเนาะเฒ่าเนาะ เออ จักหน่อยนี่ ไม่นานเกินรอ หว่านไปเรื่อยๆ แหละพี่น้องเอ้ย ยายก็สิพารีวิวเบิ่งตาทองหว่านข้าว ยายสิบ่ให้เฮ็ดได้ด้นดอกเด้อจ้าเนาะ <laughs> พี่น้อง เออ อ๋อ นี่ นั่น เห็นบ่พี่น้อง เออ เออ นั่น โอ้ย ตาทองหว่านใกล้สิแล้วแล้วเด้อจ้า ยังงานหนึ่งนะจ้าเนาะ พี่น้อง เพิ่นลงมาปั่นให้เลยนี่ ตาทองหว่านยังหว่านอยู่เด้อจ้าเด้อนี่ โอ้ย นำลงเลยตัวนี่ ปั่นแล้วจ้า ปั่นแล้ว นี่ ตาทองเราก็สิหว่าน นี่หว่านบ่ทันแล้ว ยังงานหนึ่ง ว่าใกล้สิแล้วล่ะเนาะพี่น้อง รถตามตูดเลยเนาะเฒ่า รถ <laughs> ยายสิรีวิวให้เบิ่งเนาะจ้าเนาะ นี่ เอ้า ยายก็สิจบคลิปแล้วล่ะพี่น้อง หว่านแล้วแล้ว ยายก็สิจบคลิป ยังแต่เพิ่นปั่นบ่ทันแล้ว ยังงานนี่ ยายก็สิจบคลิปมาหว่านข้าวไว้เพียงแค่นี้เลยจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณที่ติดตามยายมาตลอด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ <laughs> ยายด้วยจ้า ยายรักพี่น้องเด้อจ้า สวัสดีจ้า จะคอยติดตามคลิปยายต่อไปเด้อจ้า โอ้ย หลงๆ ลืมๆ <laughs> ไป